สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับ เด่น
มาแล้วครับ มามามาแล้วเป็นไงบ้างครับ ห้องนี้หวานหมดขึ้นยังฮะ
โหยืนยืนหน้าตู้เย็นคือเฮโรบอยตั้งแต่แบบคอเสื้อลงไปถึงแบบเต็มกระจายเต็มพื้นเลยครับ
ฮะ ฮะ
โอ้โห
อะไรนะมักกี้ทำอะไรแตกเต็มพื้นนะ
ผมก็ไม่รู้
อ้าว
เฮโรบอย
เดี๋ยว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 ไอ้ข้อความอื่นแม่งควรจับแม่งไม่จับ
ฮะ
เฮโรน้ำหวาน
เฮลบู
ไม่ใช่
อ๋อ
บอย
น้ำหวาน
โอ้ย แคทเอ
เฮโรบ้อย
ย อ่า ควากี้ แย่จริง
เอคิเดนครับ
อะไรเหรอ อะไรเยี่ยกันน่ะ
ๆ ฮะ น้ำแตก เอ้ย น้ำตก น้ำตก เอ้ย เดี๋ยวอะไร แก้วตก เออ เอ้ย แก้วแตก เออ
ไม่ใช่แก้วตกแก้วแตกเขย่าแล้วมันแตกด้วยไม่ใช่อะไร
อ๋อเหรอ เขย่าแล้วแตกด้วย โอ้โห บ้าเอ้ย
หนักเลย
เมื่อกี้เขย่าแตกเต็มพื้นเลยคนเศร้าอ่ะ
เดี๋ยวไลค์กูเบียนไอ้เหี้ย
ไม่น่าเหลือนะผี รอบเนี้ย
กู
โอ้
ไลค์กูจะบินแล้วไอ้เหี้ยอย่าพูดเลย
เขย่าแก้วแล้ว มือบอย
โอ้ย เย้ย ปวดหัว โอ้